ค่ะทุกคนวันนี้อากาศที่นี่นะคะ ที่บ้านเริ่มจะเย็นเย็นหนาวหนาวแล้วนะคะ ลมเย็นมากเลย เจ้าแครอทก็เอามาเที่ยว แครอทออกมาทำภารกิจวันนี้ออกมาแต่เช้าเนี่ยนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นอ๋อ นู่นพี่ป๋องเนี่ยพี่ป๋อง พี่ป๋องอยู่ไกลลูกอ๋อเห็นชาลี เห็นน้องชาลี เพื่อนกันนะคะ อดีตเพื่อน วันนี้แครอทหล่อเป็นพิเศษนะคะ ใส่เสื้อ ผู้ดีอังกฤษนะคะทุกคน เสื้อหล่อ ใครอยากได้เสื้อแบบนี้นะคะ เราจะปักพิกัดไว้ ในใต้คำอธิบายนะคะ น่ารักมาก อันนี้ไซส์ สาม เอ็กซ์ แอล มั้งเพราะว่าแครอทตัวอ้วนเนาะ เพื่อนไปไหนหมด เพื่อนไปไหนหมดลูก หืม แม่ครับผมเห็นเพื่อน เห็นเพื่อนอยู่ตรงนั้นไหม มีเพื่อนอยู่ตรงนู้นน่ะ ลูก ให้ระวังเหยียบดาบนะ แครอทนู่นพี่ป๋องอยู่นี่ พี่ป๋องเนี่ยเห็นพี่ป๋องไหมเนี่ย เฮ้ยพี่ป๋องอยู่นี่นะเฮ้ยพี่ป๋องอยู่นี่นะมา มามา <laughs> ไปเล่นกับเขา เออพี่ป๋องอยู่นี่ ป๋อง วันนี้เจอพี่ป๋องมา แครอทมานี่เร็วเฮ้ยพี่ป๋องอยู่นี่เร็วเร็วมามา โอ้โหพี่ป๋องดูพี่ป๋องพี่ป๋อง ป๋อง <laughs>
เขามาโกลเด้นมาวิ่งเล่นอยู่ตรงนู้นนู่น
เขาไม่เขาไม่ค่อยได้เขาไม่ได้ให้มาเจอแค่ละ พี่ป๋องจะกลับแล้วเหรอ จะกลับแล้วเหรอลูก โอ้ยจะกลับไปจ้ะ แครอทมาดิพี่ป๋องเนี่ยพี่ป๋องเร็ว เอ้ย
โกลเด้นอยู่ทางนู้นนู่น
เขาไม่เคยมาเล่นด้วย ไป ไปเร็วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาละเอาละเจอใครดี เจอใครดีพี่ป๋อง โอ้ไม่เจอกันนะป๋องจะไปแล้วเอาเอา <laughs> เออ เฮ้ย น่ะน่ะน่ะบรรยากาศดีมากเลยทุกคน อืม เพื่อนไปแล้วเห็นไหม เพื่อนไปแล้ว เพื่อนแครอทไปแล้ว โอ้ยได้ไงเอ้ยมีพี่เขามาด้วยน่ะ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 พี่เขามาด้วยแครอทนู่นนู่นนู่นพี่เขาชื่ออะไรน่ะพี่เขาชื่ออะไรเพื่อนเพื่อนแครอทเป็นโกลเด้นนะคะอันนี้เป็นไซผสม ไปแล้วพี่ป๋องจะไปแล้ว มาเร็วลูกมาเร็วไม่ค่อยได้ออกมาเช้าเช้านะปกติแครอทตื่นสายทุกคน มาเร็ว โอ้ยเขาไปกันหมดแล้วลูกมาบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายอ้าวอ้าวอ้าวคือคืออะไรก็มาทักทายทุกคนเท่านี้นะคะขอบคุณการรับชมนะคะ